ก็เริ่มเลยนะคะ หลักๆเนี่ยฟันที่จะต้องแปรงก็คือมี สาม ด้านนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยฟันด้านนอกที่ติดกับกระพุ้งแก้มแล้วก็ริมฝีปากทางข้างล่างข้างบนเลยสองด้านในนะคะที่ติดกับลิ้น แล้วก็เพดานปาก สามด้านบดเคี้ยวที่เราเคี้ยวอาหาร หลักๆเลยพยายามแปรงให้ครบทั้งสามด้านนะคะ โดยมีวิธีการแปรงก็คือเวลาแปรงเนี่ยอยากให้เน้นแปรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันบริเวณนี้ เพราะว่าคราบหินปูนเศษอาหารจะชอบเกาะบริเวณนี้นะคะ โดยวิธีการแปรงเนี่ยเวลาแปรงเนี่ยไม่แนะนำให้คนไข้ถูแปรงรากยาวแบบนี้อ่าเพราะว่าการถูแปรงรากยาวแบบนี้จะเหมือนกับการเลื่อยคอฟันอ่าพอเราแปรงวิธีนี้อ่าอีกหน่อยไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้คอฟันเราสึกได้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยชอบใช้แปรงแข็งอ่าแล้วก็มือหนักนะคะ ยิ่งแปรงวิธีนี้ยิ่งทำให้คอฟันสึกเร็วมากเลยนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูใหม่ก็คือวิธีการแปรงที่ถูกต้องเนี่ย เวลาแปรงก่อนอื่นเลยนะคะ พยายามวางแปรงเฉียงอ่ะประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะเข้าหาขอบเหงือกหรือว่าประมาณนี้ชี้เข้าหาเหงือก เสร็จแล้วขยับขนแปรงไประยะสั้นๆอ่าเหมือนคล้ายๆกับการถูอยู่ที่เดิมนะคะ เน้นซ้ำที่เดิมนานๆประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งในแต่ละจุดแล้วปัด ขยับแปรงทีละสองซี่ไปเรื่อยๆนะคะ ถูอ่ะ สิบถึงสิบห้า ครั้งปัดนะคะ ไล่ไปทีละสองซี่สองซี่ ขยับอ่ะปัดนะคะ ขยับปัดไปเรื่อยๆนะคะ
ปัดนี่ปัดเพื่อ
อ่าปัดเพื่อเหมือนบางทีมีเศษอาหารตรงบริเวณซอกฟันนะคะ
อ๋อ
ใช่ ขยับสิบครั้งปัดอ่าไปเรื่อยๆจนครบด้าน แล้วด้านในเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วแปรงยาก
ขยับอ่าสิบครั้งปัดนะคะ ถ้าปัดไม่ถนัดคนไข้ขยับอย่างเดียวก็ได้นะคะ ด้านใน ขยับมาทีละสองซี่นะคะ ไปเรื่อยๆ บริเวณฟันหน้า ฟันเขี้ยว จนถึงฟันเขี้ยวนะคะ แนะนำให้วางแปรงตั้งตรงอ่ะแล้วก็ปัดตรงเลยนะคะ ปัดตรงทีละซี่ ค่อยๆไล่ไป เน้นๆเลย เพราะว่าบริเวณฟันหน้าด้านในเนี่ย หินปูนจะขึ้นเร็วกว่าจุดอื่นนะคะ เพราะมันใกล้ค่อนข้างใกล้กับต่อมน้ำลายเนาะอ่ะพยายามเน้นๆ ปัดซ้ำๆนิดนึงนะคะ บริเวณฟันหน้าด้านในไล่มาจนถึงด้านนี้ วางแปรงเฉียงเหมือนเดิมอ่ะขยับปัดนะคะสิบครั้งปัด ด้านบดเคี้ยวถูเข้าถูออกปกติอ่ะจุดที่อยากจะให้เน้นด้านบดเคี้ยวนะคะ ก็คือพยายามพยายามแปรงให้ถึงซี่ในสุดซี่ท้ายสุด ส่วนมากคนไข้แปรงไม่ค่อยถึงกันเราจะมีปัญหาเยอะมากเลยนะคะ พยายามอาจจะต้องแปรงเข้าไปลึกๆนิดนึงนะคะ
อืม
ให้ถึงซี่สุดท้ายเลย ด้านบนแปรงเหมือนด้านล่างเลยนะคะ ก็คือวางแปรงเฉียงเข้าหาขอบเหงือกเหมือนกัน ขยับปัดไล่ไปทีละสองซี่สองซี่
อืม
เวลาแปรงวิธีนี้ขนแปรงจะโดนทั้งตัวฟัน แล้วก็เหงือกของเราด้วยนิดหน่อย จะเหมือนช่วยนวดเหงือกไปในตัวด้วยนะคะ ไล่ไปจนครบด้าน พยายามแปรงให้เป็นระบบ ก็คืออาจจะเริ่มแปรงจากด้านไหนด้านหนึ่งก่อนก็ได้ ไล่ไปจนครบด้านนะคะ ด้านในก็ไล่ไป เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเริ่มแปรงอ่ะด้านนี้
อืม
มาแปรงตรงนี้ มาแปรงข้างหน้าบางทีอาจลืมแปรงจุดไหนจุดหนึ่งไปนะคะพยายามแปรงให้เป็นระบบเนาะอ่ะพอครบด้านหมดแล้วนะคะ
อืม
สุดท้ายเลยแปรงลิ้นอ่ะคนไข้แลบลิ้นออกมาปัดลิ้นให้ทั่วเลยนะคะ
อืม เอ่อควรใช้แปรงที่ไม่แข็งใช่ไหมครับ
อ่าความจริงไม่แนะนำให้ใช้แปรงแข็งนะคะ อาจจะใช้เป็นแปรงพวกซอฟต์อะไรพวกนี้นะคะ
อืม อืม
การใช้แปรงแข็งแล้วถูแรงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำให้ฟันอ่ะสะอาดเสมอไปนะคะ บางทีอาจจะทำร้ายฟันของเราอย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะทำให้คอฟันสึกนะคะ
อืมอืม
ยิ่งใช้แปรงแข็งๆเนี่ยยิ่งทำให้คอฟันสึกเร็วด้วยเนาะ
มันไม่ค่อยสะอาดไง
อืม
มันนุ่มคนนึกว่ามันขัด
แล้วถ้า แล้วถ้าใช้แบบว่าอะไรนะไอ้เครื่องที่เป็นเครื่องแปรงฟันนะ
อ่า อ่าเป็นแปรงฟันไฟฟ้าหรือเปล่าคะอ่าตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่พยายามใช้ให้ถูกวิธี
อ่า
เนื่องจากว่าบางทีอ่ะ คนคิดว่าอ่าแปรงไฟฟ้ามันหมุนเองเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะถูแบบนี้เลยรวดเร็ว แบบนี้ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้อะไรเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราแปรงเนี่ยอยากให้เน้นแปรงช่วงรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันอ่ะถ้าเป็นใช้เป็นเครื่องอ่าแปรงไฟฟ้านะคะ
อืม
ก็คืออาจจะต้องมาเจาะเน้นเจาะบริเวณนี้อ่ะค่อยๆไล่ไป อย่างที่บอกช่วงรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟัน
อ๋อจ่อ คือไล่ๆไปช้าๆอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่ก็คืออย่างที่บอกเน้นแปรงช่วงเนี้ยค่ะ ไล่ไปจนครบด้านด้านในก็ไล่ไป
อืม
ด้านบดเคี้ยวหลักๆก็คือสามด้านเหมือนกัน
อืม
แต่พยายามแปรงให้ถูกวิธีก็สามารถใช้ได้เป็นแปรงไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม
ใช่
ไอไอตัวเครื่องนี่มันมันจะหมุนกลับด้านกลับด้านนี่ปกติใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
มันไม่ได้หมุนที่ด้านเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็คือเหมือนเหมือนเราแปรงอะค่ะลักษณะ
อ๋อ
อ่าเหมือนเหมือนกับคล้ายๆกับเราวิธีการแปรงของเรานะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด อ่าเหมือนค่อยๆเลื่อนไปเน้นช่วงเนี้ยค่ะช่วงรอยต่อระหว่างเหงือกฟัน
อืม
ด้านบดเคี้ยวด้านในก็เหมือนกันช่วงรอยต่อระหว่างเหงือกฟัน
แล้วถามว่าถ้าสองอันแบบนั้นอันไหนดีกว่ากันอะหรือว่า
ยังยังไงคะ
ไอ้เครื่องไอ้แปรงฟันไฟฟ้ากับตัวแปรงปกติอะ
กับแปรงปกติ ก็คือมีข้อดีต่างกันตัวนั้นก็คือเราไม่ต้องอ่าไม่ต้องขยับขยับขยับแปรงเอง ก็คือเราแค่อ่าพยายามเน้นเจาะใช่
อืม อ๋อเป็นแค่จ่อๆ
พยายามเน้นเจาะตรงบริเวณจุดสำคัญที่เราอยากจะให้เน้นเฉยๆแต่ตัวนี้ก็คือเราก็ต้องแปรงเองแค่นั้นเอง
อืม อืม อืมโอเคครับ
ใช่
ครับ
นี่ค่ะไหมขัดฟันนะคะ ปกติคนไข้เคยใช้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ก็เป็นอย่างที่บอก แต่ไม่เคยใช้แบบ
เดี๋ยวไม่เคยใช้แบบนี้เลยเนาะก็วิธีการใช้นะคะคนไข้ดึงไหมออกมาประมาณหนึ่งข้อศอกนะคะโดยอันนี้อ่ะอันนี้เราดึงให้แล้ว
ครับผม ถึงข้อศอก
ใช่ประมาณหนึ่งข้อศอกเพื่อที่ว่าหนึ่งข้อศอกเนี่ยเราใช้ทั้งปากนะคะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองลองเลยนะคะ
อืม อ่ะลองหน่อย
อ่ะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ทั้งสองข้างเลยพันไหม อ่ะ พันทั้งสองข้างเลยนะคะ โดยด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะแนะนำให้พันแค่ประมาณรอบสองรอบ อีกด้านหนึ่งแนะนำให้พันหลายๆรอบหน่อย เพื่อที่ว่าอะไรนะคะ ก็คือเวลาเราใช้เนี่ยสังเกตจะมีเศษอาหารมีคราบอะไรต่างๆติดออกมาด้วยนะคะ เวลาใช้ก็คือคนไข้พอมีคราบเศษอาหารคราบอะไรต่างๆคนไข้จะได้พับเก็บด้านที่พันน้อยกว่าพับเก็บอ่ะด้านที่พันเยอะกว่าก็คลายเอาไหมที่สะอาดออกมาใช้ต่อ เพราะว่าเวลาใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้คนไข้ใช้ซ้ำที่เดิมอ่ะอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะดีกว่าตัวนั้น ตัวนั้นก็คือไหมมันก็จะมีแค่นี้อ่ะเวลาเราใช้ซอกนี้เสร็จมีเศษอาหารพอไปใช้ซอกอื่นอาจจะไปติดกับซอกอื่นได้นะคะ
อืม
โอเค วิธีการใช้นะคะคนไข้ใช้นิ้วกลางอ่ะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับบังคับที่ทางไหม นิ้วกลางเนี่ยจะแค่ช่วยดึงไหมให้ตึงเฉยๆนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งจับบังคับที่ทางไหมอ่ะเวลาใช้นะคะคนไข้ มือข้างนึงเนี่ยจะอยู่ข้างในปากเราก็คือนิ้วชี้เนี่ยดันเข้าไปข้างในปากลักษณะแบบนี้เนาะเข้าไปข้างในปากอ่ะ เล็งที่ซอกฟันนะคะ อันดับแรกเลยอ่าเล็งที่ซอกฟัน เสร็จแล้วค่อยๆขยับซ้ายขวา พอให้เข้าซอกฟัน พอเข้าซอกฟันเสร็จ โอบฟันให้เป็นรูปตัว C หรือว่าดันไหมเนี่ยให้ไปทิศทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆกวาดขึ้นมา เป็นรูปตัว C ขึ้นมาเลยนะคะหนึ่งซอกเนี่ยมีสองด้าน เพราะว่ามีสองซี่ติดกันนะคะ พอโอบด้านนี้เสร็จกวาดขึ้นมา โอบฝั่งตรงข้ามอ่ะ เหมือนกันเป็นรูปตัว
อืม
C แล้วก็กวาดขึ้นมา ตอนกวาดพยายามดึงไหมให้แนบกับตัวฟันเลยนะคะ หรือว่าถ้าคนไข้ถนัดอีกนิดนึง โอบเป็นรูปตัว C เหมือนกัน แล้วค่อยๆถูไถขึ้นมานะคะหนึ่งซอกมีสองด้านเหมือนกัน
อืม
โอบเป็นรูปตัว C ถูไถขึ้นมานะคะ ด้านในอาจจะอ่ะปล่อยไหมยาวนิดนึงนะคะ ให้พอให้ถนัดมือ เสร็จแล้วใช้นิ้วชี้ดันอ่ะดันเข้าไปข้างในปากทั้งสองนิ้วเลยนะคะ นิ้วชี้อ่ะเพราะว่าด้านในจะลึกนิดนึงนะคะ เล็งที่ซอกฟันค่อนข้างซี่ใหญ่ อาจจะค่อยๆอ่ะขยับซ้ายขวา พอให้เข้าซอกฟัน พอเข้าซอกฟันเสร็จโอบ ใช้นิ้วชี้เนี่ยดันเข้าไปด้านในโอบขึ้นอ่ะแล้วก็โอบมาด้านหน้ากวาดขึ้นเหมือนกัน
อืม
ด้านท้ายสุดความจริงสามารถใช้ได้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะแปรงไม่ถึงนะคะ โอบเหมือนกัน แล้วก็กวาดขึ้นมานะคะ ด้านท้ายสุด พยายามทำทุกซอกทุกซี่เลยนะคะให้หนึ่งซอกมีสองด้านอย่างที่บอกนะคะทำทุกซอกทุกซี่ เนื่องจากว่าบางทีแปรงฟันเนี่ยเราแปรงไม่ถึง
อืม
ฟัน เพราะว่าฟันเราเนี่ยชิดติดกันอ่ะยกเว้นถ้าไม่จำเป็นที่ต้องใช้ไหมขัดฟันก็คือฟันของคนไข้เนี่ยมีช่องว่างระหว่างฟันอ่ะเหมือนเหมือนคนที่เป็นฟันห่างอ่ะหรือว่าช่องว่างระหว่างฟันแบบนี้อ่ะบางทีแบบนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้แปรงซอกฟันแทนนะคะโอเคค่ะ หลักๆคือพยายามทำทุกซอกทุกซี่เลยเนาะอย่างที่บอกตัวนี้จะดีกว่าหนึ่งก็คืออ่ะเศษอาหารไม่ไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำที่เดิมสองก็คือเวลาใช้อ่ะตัวนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไหมมันจะมีแค่นี้อ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะโอบฟันเป็นรูปตัวซีได้ ซึ่งไหมขัดฟันเนี่ยเวลาเราใช้เราจะให้คนไข้เนี่ยเน้นโอบเป็นรูปตัวซีเพราะมันจะได้บริเวณด้านข้างด้วยไหมขัดฟันสามารถลงไปใต้เหงือกได้นิดหน่อยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะกวาดเอาเศษอาหารใต้เหงือกขึ้นมาเนาะหลักๆพยายามทำทุกซอกทุกซี่เลยนะคะ อย่างน้อยๆวันละหนึ่งครั้งหลังแปรงฟันก่อนนอนทำทุกซอกทุกซี่เลยนะคะ
อืม
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะครั้งแรก